ไม่จบ จะไม่จบใช่ไหมพ่อใหญ่ สวัสดีค่ะ พบกับพี่โจใน JOE fit&fun ล่าสุดลือลั่นจากฝั่งกันโน้นโคโวลีเกาปล่อยข่าวอะไรถึงพรพรรณของพวกเราอีกแล้วครับท่าน แล้ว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 เอาอีกแล้ว คลิปที่แล้ววอลเลย์บอลบ็อกจัดอันดับโลก คลิปนี้เอาวอลเลย์บอล world มาจัดอันดับบ้าง ใครจะเป็นอันดับหนึ่ง และปิดท้ายคลิปด้วยระเบิดบูมบูม เปิดการแข่งขันเรียบร้อยแล้วสำหรับมินิวอลเลย์บอลวิทยุการบินรอบชิงชนะเลิศ จะแข่งที่ไหนอะไรยังไงเมื่อไร ติดตามทุกสิ่งอย่างได้ใน JOE fit&fun ก่อนจะไปรับชมรับฟัง พี่โจขอคนละ1ไลค์1ติดตาม เป็นขวัญและกำลังใจให้พี่โจด้วยนะ จุ๊บ เอาข่าวแรกไปก่อนเลย โอ้โห ลือกันหนาหูจนหูหนักเลยเนี่ย จากฝั่งนู้นเอาอีกแล้วพ่อใหญ่ IBK โอ้โห ตลอดเลยยา ข่าวพร้อมกับแซะเลยน้องชมพู่พรพรรณของพวกเรา เอาอีกแล้วครับท่านบอกโคโวลีกออกมาปล่อยข่าวพร้อมกับแซะน้องชมพู่พรพรรณของพวกเรา บอกว่า โค้ชของ IBK Altos เนี่ย ที่แม้จะมีท่าทางฉุนเฉียวอยู่ตลอดเวลา เวลาโค้ชอะสังเกตหน้าตาได้เลยแฮะ <laughs> แต่ก็เหมือนเป็นพ่อของลูกๆในทีมนะ ก็เปิดเผยว่าอาซิงถงเนี่ยนะ มือเซ็กของทีมเนี่ยมีความเสถียรมากกว่าพองพังนะ โอ้โห ได้ยินแบบนี้ขึ้นเลยขึ้นเลย ไม่ขึ้น ไม่ดราม่าด้วยนะ ก็เป็นการประเมินนะคะ การให้สัมภาษณ์ของพ่อใหญ่ IBK นะ คือจริงๆแล้วเนี่ยบอกเลยนะ ตอนเล่นปีที่แล้วเนี่ย ถ้าใครดูนะ ใช้งานลูกเราเยอะมาก โอ้โห ล้มกิ้งล้มหงาย ทุ่มเทฝุดๆ จะเห็นว่าพงเพิงของเรานี่วิ่งไปทั่วสนาม แต่ก็แบบยังไงดี ก็ยังไม่เป็นที่พอพระทัยของพ่อใหญ่ IBK ว่าแล้วก็ขอพูดเนสหนึ่งเน ถ้าแฟนๆดูนะ โดยเฉพาะดูในช่องของพี่โจ fit&fun เขาก็จะลงเอาไว้อะนะว่าตัว local เนี่ยบอกว่าไม่สามารถตีลูกที่น้องชมพู่เนี่ยเซตมาให้ได้นะครับ เพราะว่ามันเร็วเกินไปพ่อใหญ่ก็เรียกมาคุยอะเด้เด้เด้เซตให้มันช้ากว่านี้หน่อยนะพงพงเพื่องเพื่องตีไม่ได้ แต่ขอโทษค่ะอาเบอร์ตีได้นะคะ น้องอาเบอร์คอมบี้ของเรานะสองสาวทีมชาติสองคนใน IBK Altos ก็จะมีน้องพรพันธ์จากประเทศไทย แล้วก็น้องอาเบอร์คอมบี้นะสองคนนี้ตีบอลด้วยกันได้เฉย ตัวอื่นตีไม่ได้ เราจะไปกันใหญ่แล้วเอาพอก่อน <laughs> ก็บอกว่าอาซิงถงนี่นะ ที่มาจากจีนนี่ตัวเซ็กตัวใหม่นี่นะ ตอนเริ่มเปิดฤดูกาลมานี่ก็ โอ้โหเละเหมือนกัน บอกเล่นไม่ได้ไม่เชื่อฟังอะตอนนี้ดีแล้วอะก็ดีก็ขออวยพรให้น้องซิงถงโชคดีนะครับ ก็จบกันไปนะคะสำหรับเมามอยเกาหลีเนสหนึ่งเราไปที่นี่กันเลยดีกว่านะคะ เมื่อวานนี้ วอลเลย์บอลบ็อกซ์จัดอันดับโลกใช่ไหมน้องบุ๋มบิ๋มของเราติดอันดับที่ 61 นะ ก็ยินดีกับน้องไปแล้ว เรามาดูหลังจากโอลิมปิกเนี่ยวอลเลย์บอลเวิลด์เขาก็จะมีการจัดอันดับผู้เล่นประจำปีเหมือนกัน เขาก็จัดอันดับผู้เล่นประจำปี 2024 เอาไว้นะ พี่โจเอามาฝากตั้ง 2024 แล้วก็ 2021 เลยนะ The Best Player of 2024 ได้แก่ อีโกนูนั่นเอง โอ้โห ฟาดเรียบนะครับสำหรับสาวนู สาวอีโกนูของเราฟิตมากขอบอก อันดับ 2 กาบี้นะ พลัมเมอร์ วากัสวอลลอส ดิเจนาโล สเตล่า โอ้โคกะ ญี่ปุ่นก็มา ออโรนะ เซตเตอร์ คอนเนลุก โอ้ เจ้าแม่บล็อกก็มานะครับ ไปดู 4 ปีที่แล้วปี 2021 โอ้เฮียคิมของเราอันดับหนึ่งมาเลย คิมยอนคยองนะแล้วก็วองอารันเตส อีโกนูไปอันดับ 3 นะ บอสโควิดเฮียบอส แครอลาสันกาบี้ โอ้จากอันดับ 7 4 ปีที่แล้ว 4 ปีผ่านไปขึ้นมาอันดับ 2 อีโกนูจากอันดับ 3 ขึ้นไปอยู่อันดับ 1 นะ เฟโดโรฟาเลเซวานะฮอสเตอร์ เมคริส อีดาและฮาร์กโอ้สาวฮาร์กก็ดังมาจากวอลเลย์บอลสโมสรชิงแชมป์โลกด้วย โอ้ว้าวว้าวว้าวเราจะไปเจอกับเขาเพราะเราอยู่สายเดียวกันกับฮาร์ก <laughs> บุ๋มบิ๋มจะเจอฮาร์กไงพี่โจบอกแล้ว อ่ะเราไปดูวอลเลย์บอลรายการแข่งขันที่เป็นรากแก่นต้นกำเนิดของวอลเลย์บอลไทยแลนด์ใน วิทยุการบินมินิวอลเลย์บอลรอบชิงชนะเลิศ ก็บูมบูมเปิดการแข่งขันเรียบร้อยนะคะสำหรับปีพศ 2567-68 ก็เปิดการแข่งไปที่เรียบร้อย รายการนี้พี่โจบอกเลยนะว่า เป็นรากฐานของวอลเลย์บอลบ้านเราจริงๆ แล้วก็เป็นการชิงชนะเลิศครั้งที่ 24 แล้ว ในวงเล็บปีที่ 44 มันยังไง <laughs> ชิงถ้วยสมเด็จพระเทพนะคะ สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี รอบชิงชนะเลิศแห่งประเทศไทย ที่ยิมเนเซียม จะเลิศทำไมเนี่ย รอบชิงชนะเลิศแห่งประเทศไทยที่ยิมเนเซียมสนามกีฬาสมโภช700 ปีเชียงใหม่ ก็ยิ่งใหญ่อลังการมากๆโหมีเหล่าซือหวังกัวหยง โอ้โห คนนี้ผมรู้จัก อดีตโค้ชวอลเลย์บอลทีมชาติไทย สงสัยเหล่าซือจะอยู่เมืองไทยแล้วเนี่ย <laughs> น่าจะมีครอบครัวอยู่ที่นี่ ที่ปรึกษาชมรมอดีตนักกีฬาวอลเลย์บอลและผู้ฝึกสอนวอลเลย์บอลทีมชาติไทยนายมารุตสิริธรนะคะ ว้าว พี่เจนปริมอินทวงศ์ของเราก็มานำทัพอดีตนักตบสาวไทย รุ่นตำนานแน่แน่ที่ปัจจุบันนะก็เป็นพนักงานวิทยุการบินแห่งประเทศไทยมาด้วยนำมาโดยน้องภาพนรพรพงทองจำได้ไหมน้องเป้ของผมนันทการเพชรพายไหลหลังก็มา แล้วก็เพื่อนพิกุลโตทัพของเรา น้องติ๊กกมลทิพย์กุลนา และเพื่อนมนัสนันเพลงขะโอ้อันนี้เป็นแบบว่าวอลเลย์บอลชายหาดแบบยอดเยี่ยมเลย มากันเพียบๆนะ เห็นแล้วก็ชื่นใจ ต้อนรับปีใหม่ คิดถึงอดีตแฮะ แปลว่าเราแก่แล้ว รายการนี้นะคะก็จะแข่งขันกัน 3-10 มกรานี้วันนี้เลยทุกคนนะถึง 10 มกราชายหญิง 32 ทีมที่ผ่านรอบการคัดภาคมา ทีมอันดับ 3 จากภาคที่มีทีมเข้าร่วมการแข่งขันมากที่สุดนะ แข่งขันกันชายหญิงประเภทละ 2 ภาค ทีมแชมป์เก่าด้วย และทีมเจ้าภาพเข้าร่วมการแข่งขัน ก็เม้นเชียร์แล้วก็ส่งกำลังใจเชียร์เด็กน้อย หนูน้อยดีกว่านะ 12 ปีนะวิทยุการบินนะคะ ก็จัดทุกปีนะอ่ะเม้นเชียร์กันมาได้นะคะ ย้ำกันอีกที พรุ่งนี้แล้วทุกคน ว้าวว้าวเสาร์อาทิตย์นี้ week แรก 4 มกราถึง 5 มกรานะคะ เม้นเชียร์และส่งกำลังใจเชียร์ให้สาวไทยของเราในลีกญี่ปุ่น SV League โดยเฉพาะคู่ของน้องเพียวกับน้องเตย พี่น้องเจอกันเองอีกแล้วนะครับท่าน คู่แรกนะคะ น้องหมูบิมพี่เมจิเจอกับคุโรเบะ 11:05 นาทีน้องไก่กุนมักกินวิง เจอกับโอซาก้ามาเวลัส 11:05 นาทีเที่ยง 5 นาทียูฟ่าอารันมาเล่เจอกับเดนโซแอลิบีสเที่ยง 5 นาที น้องแนน น้องนุกนิก PFU Blue Cat จะเจอกับฮิซามิสึสปริง และทำทำทำแทมบิ๊กแมดบิ๊กแมดน้องเพียว NEC และล็อกเก็ตจะเจอกับน้องเตยควีนซีคาริยะบ่ายโมง35 นาทีแฟนๆ และ FC ก็เมนเชียร์แล้วก็ส่งกำลังใจให้สาวไทยกันเยอะๆนะแฮะขอบคุณทุกไลค์ทุกใจทุกเมนทุกการติดตามทุก Super Thanks ทุกการกดสมัครสมาชิกช่องและทุกการช้อปปิ้งขอบคุณครับไทยแลนด์ก็มาดีครับครับ เออ เราควรจะไปเปลี่ยนไหม